และคำว่าใช้รีวิวจนคุ้มแล้วน้องได้เงินเป็นแสนนะคะ แต่เรื่องที่คบไม่ได้คือเรื่องที่กันซีนกันแสงไงแม่คนกันเองแท้ๆอ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าเรื่องนั้นถูกค่ะ ถ้าเรื่องนั้นถูก เพราะดูก็รู้ว่าฟ้องกันซีน
คนบอกว่าฟองเอาเงินน้องมาหมุนนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย ฟองไม่เคยเอาเงินเอาเงินมาหมุนนะครับ ฟองก็มีแบรนด์สินค้าของฟองเองแล้วครีมรักแร้ฟองก็ขายมาตั้งหลายปีแล้วอะ ฟองก็แบบ ไม่ใช่คนที่มันสิ้นไร้ไม้ต่ออะไรขนาดนั้นทำไมถึงคิดว่าฟองจะเอาเงินเด็ก
หนูพูดไปแล้ว แล้วหนูก็จะลืมคำพูดตัวเอง แล้วหนูไปพูดกับ อีกคนนึง มันก็จะเป็นคำพูดใหม่แต่หนูขอโทษแม่กัน ตอนนี้แม่กันมีดราม่า แล้วก็หนูก็ต้องขอโทษพี่ฟ้อง
ก่อนหน้านี้ค่ะคงจำกันได้สำหรับข่าวของทางด้านน้องปายเด็กปั๊มวัย สิบเก้า ปีที่โด่งดังมาจาก TikTok หลังมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะเนื่องจากว่าสงสารน้องปายค่ะซึ่งน้องปายเนี่ยเป็นเด็กปั๊มที่สู้ชีวิตมากๆเพื่อดูแลน้องๆอีกสามชีวิตหลังจากตัดสินใจลาออกจากการจบเรียนชั้นม สาม เพื่อทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวก็คือสละความฝันค่ะที่อยากจะใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยลาออกมาทำงานเป็นเด็กปั๊มเพื่อนำเงินมาส่งเสียน้องๆอีกสามคนโดยอาชีพหลักๆของน้องปายเนี่ยก็คือเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะเพื่อหารายได้มาส่งน้องๆเรียนหนังสือแล้วก็ดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวในชีวิตประจำวันซึ่งน้องๆอีกสามคนเนี่ยก็ช่วยพี่ปายเนี่ยทำมาหากินช่วยพี่ชายและหลังจากเรื่องราวของน้องปายค่ะถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์ก็มีผู้คนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มีการจะเสนอเงินบริจาคแต่ว่าน้องปายเนี่ยปฏิเสธที่จะเอาเงินบริจาคแล้วยืนยันค่ะว่าจะทำงานด้วยตัวเองหลังจากนั้นก็มีหลายๆคนค่ะอินฟูแม่ค้าออนไลน์คนดังหลายคนมากมายไม่ว่าจะจ้างน้องไปไลฟ์สดให้ส่งสินค้ามาให้น้องรีวิวหรือทางด้านคุณเฟิร์นเมจิสกินเนี่ยก็มีการจะจ่ายค่าเช่าบ้านให้น้องปายเนี่ยอยู่ฟรีๆเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางด้านน้องปายค่ะเขาก็ลาออกจากงานที่ทำก็คืองานปั๊มแล้วเนื่องจากว่าเขาบอกว่าอยากออกมาทำตามความฝันของตัวเองด้วยการเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบค่ะหลังจากที่น้องลาออกจากงานประจำและเมื่อเร็วๆนี้ค่ะก็เกิดเหตุการณ์ดราม่าระหว่างทางด้านน้องปายเด็กปั๊มแล้วก็เจ๊กันย์ ดอนเมืองแล้วก็ทางด้านพี่ฟร้องซึ่งเป็นที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์อย่างหนักเลยงานนี้หลังจากที่เกิดเรื่องราวดราม่าระหว่างสามคนค่ะ โดยทางด้านเพจตลาดล่างอัปเกตเนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์สรุปเรื่องราวดราม่านี้คร่าวๆค่ะว่าน้องปายเนี่ยจะไปทำงานกับเจ๊กันดอนเมือง ซึ่งน้องปายเนี่ยมีการเล่าว่าพี่ฟร้องค่ะบอกว่าให้ปายเนี่ยไม่ต้องมาอยู่กับเจ๊กันหรอก เพราะว่าเจ๊กันเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินแล้วเจ๊กันก็เป็นคนเปะเรื่องงานน้องปายเองอาจจะโดนกดดันจนอยู่ไม่ได้ แล้วน้องปายเองก็มีการเอาเรื่องนี้ค่ะไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าพี่ฟร้องเนี่ยกีดกันไม่ให้น้องปายมาทำงานกับเจ๊กันนู่นนี่นั่นจนเรื่องราวเนี่ยมันไปถึงหูเจ๊กันเข้า ซึ่งเจ๊กันดอนเมืองก็เลยของขึ้นแล้วก็มีการออกมาไลฟ์สดทางด้านพี่ฟ้องผ่านทางไลฟ์สด แล้วก็ทำให้ทัวร์ไปลงทางด้านพี่ฟ้อง แล้วหลังจากที่ทางด้านพี่ฟ้องโดนทัวร์ลงค่ะโดนด่าเนี่ยเขาก็สายตรงไปหาน้องปายว่าน้องปายไปพูดแบบนั้นจริงไหม ซึ่งพี่ฟ้องเนี่ยเขาก็อธิบายให้น้องปายฟังว่ามันไม่ถูกนะพี่ฟ้องไม่ได้พูดแบบนั้น หรือที่พูดออกไปเนี่ยมันไปสื่อแล้วมันคนละความหมาย แต่คำที่น้องปายตอบกับพี่ฟ้องมาเนี่ยเขามีการบอกว่าก็หนูพูดไปแล้วอ่ะพี่จะให้หนูทำยังไง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นมีคนดูเป็นหมื่นเลยหลังจากมาไลฟ์สด ซึ่งพอน้องปายพูดเรื่องพี่ฟ้องพี่ทัวร์ก็ไปลงพี่ฟ้อง และพอพี่ฟ้องเนี่ยออกมาไลฟ์สดพูดถึงน้องปายทัวร์ก็มาลงน้องปาย เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันพลิกไปพลิกมาทัวร์เลี้ยวกลับกันแทบจะไม่ทันและทางเพจเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้คนที่ต้องมาปวดหัวที่สุดค่ะก็คือเจ๊กันดอนเมืองและก็น้องลิลลี่มิดแกนเลยที่มาเป็นกรรมการในดราม่าครั้งนี้ ซึ่งทางนั้นเพจเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเรื่องราวดราม่ามันมีเยอะกว่านี้มากๆมันมี detail เยอะหลายเรื่องทั้งเรื่องโทรศัพท์หรือทั้งเรื่องที่น้องปายเองไม่โอเคที่พี่ฟ้องมาดุเรื่องงาน หรือเรื่องที่น้องปายเนี่ยอยากจะให้น้องสาวค่ะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแทนแต่น้องปายเป็นคนไม่ละเอียดไม่รอบคอบ คนที่ต้องมาตามจี้เรื่องงานให้ละเอียดก็คือพี่ฟ้องแต่กลับกลายเป็นว่าน้องปายเนี่ยอยากมีอิสระ ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านน้องปายเขาก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษทั้งเจ๊กันดอนเมืองแล้วก็ทางด้านพี่ฟ้อง พร้อมกับบอกว่าขอโทษที่ทำให้สองคนเข้าใจกันผิดด้วยคำพูดของหนูเอง ที่หนูพูดไปแล้วหนูจะลืมคำพูดของตัวเอง แล้วหนูก็ไปพูดกับอีกคนหนึ่งซึ่งมันจะเป็นคำใหม่แต่ว่าความหมายที่ออกมาคือหนูจะสื่อความหมายแบบเดียวกัน หนูขอโทษแม่กันที่ทำให้เจอดราม่า แม่กันไม่ได้บังคับหนูให้หนูไปอยู่ด้วย แค่แนะนำหนูในสิ่งที่ดี หนูขอโทษพี่ฟ้องเวลาที่หนูนอย เวลาทำคลิปยากๆ ตอนนี้หนูพยายามฝึกอยู่ และขอโทษพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง พร้อมวอนแฟนคลับเนี่ยอย่าทัวร์ลงแม่กันแล้วก็ทางด้านพี่ฟ้อง และน้องก็สัญญาค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะก็ดูเหมือนว่าดราม่าในครั้งนี้ระหว่างทางด้านน้องปาย พี่ฟ้อง แล้วก็เจ๊กันดอนเมืองค่ะ ก็เหมือนจะจบลงด้วยดีค่ะ
มึงพูดจริงเหรอว่าอยู่กับกูแล้วเป็นหนี้เป็นสิน
อันเนี้ยหนูอะโคตรช็อกเลยนะแม่ตอนที่ตอนที่ เออหนูได้ยินที่แม่พูดในไลฟ์ว่า เออน้องไปพูดอย่างนั้นนะหนูก็เลยถามว่า เรื่องหนี้หนูเนี่ยจริงๆอะน้อยคนมากนะที่จะที่จะแบบที่จะรู้ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบดูไลฟ์สดแม่แบบตลอดเวลาแม่แบบ ไลฟ์ด่าหนูทีหรืออะไรเงี้ยคือคนก็จะไม่รู้ว่าหนูเป็นหนี้แม่
จากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นมาแบบหลายๆวันที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตออกมาพูดแบบ ครบจบทีเดียวแล้วกันเพราะว่าน้องปายก็ลงคลิปขอโทษแล้วก็ คืออย่างนี้ตอนเนี้ยผมงงตรงอย่างหนึ่งก็คือคนอะไปด่าแม่กันเว้ยคือ จะไปด่าเพื่อ <laughs> คืออย่างนี้ทุกคนเหตุการณ์อะมันเกิดจากการที่ว่าน้องอะไปใช้คำพูดผิดกับแม่กันทำให้ผมกับแม่กันนะเข้าใจกันผิดเรื่องนี้น้องไม่ได้ผิดอะไรเลยนะฮะ เอ่อแม่กันไม่ได้โกรธน้องนะครับแม่กันอะต้องโกรธผม คราวนี้ผมก็เลยต้องเข้าไปเคลียร์กับแม่กันว่าผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะ อ่ะโดยที่เอาน้องอ่ะไปเป็นพยานบุคคลว่าหนูอ่ะพูดผิดหรือว่าหนูได้ยินพี่พูดจริงๆคือน้องก็ยอมรับผิดว่าน้องอ่ะเอ่อคิดไปเองเลยพูดแบบนั้นแม่กันก็ให้อภัยน้องแล้วก็เอ่อหายโกรธฟ้องแล้วแต่ว่าตอนนี้ครับเหมือนเป็นทัวร์ครับมันก็เหมือนไม่จบเหมือนมีการแบบว่า เออไปบังคับเด็กมาอยู่หรือเปล่านั่นนู่นนี่คือน้องอ่ะจะพูดกับฟ้องเสมอว่าน้องอ่ะมีความสุขมากๆเวลาอยู่กับแม่กันนะครับก็คือ ตอนนี้น้องก็ยังรักแม่กันเหมือนเดิมแบบตัวน้องปลายนะครับก็ไม่ได้มีแบบอะไรเลยหลังบ้านคือเคลียร์กันครบจบหมดแล้วแต่ว่าเหมือนรถทัวร์ครับมันก็ยังแบบไปลงแม่กันซึ่งความจริงมันควรจะต้องมามาด่าฟองเนาะจริงๆแล้วคือควรต้องด่าฟองเพราะว่า ตอนในตอนแรกอะครับแม่กันได้รับข่าวสารว่าเออฟองอะพูดไม่ดีนินทาแม่กันลับหลังแต่ฟองก็มีการเอาน้องปลายไปยืนยันแล้วว่าฟองไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับเออน้องปลายคิดไปเองแล้วก็เข้าใจผิดนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เราเราสามคนนะครับก็คือเคลียร์กันแล้วหลังบ้านเรียบร้อยหมดไม่มีอะไร แต่ คนก็ยังไปด่าซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าจะไปด่าแม่ทำไมนะครับในเมื่อ เออจริงๆแล้ว แม่ไม่ได้ผิดอะไรซึ่งแม่เขา คิดว่าผมอะไปนินทาเขาลับหลังเขาเลยด่าผมเพราะว่าเขาได้ยินมาจากปลายแต่คราวนี้ผม ผมกับแม่เคลียร์กันแล้วนะครับแล้วก็เอาปลายไปเป็นพยานบุคคลแล้วครับว่าปลายอะใช้คำพูดผิดจริงๆแค่นั้นเลยครับเรื่องเรื่องมันจบเรื่องมันจบแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าไงก็ฝากทุกคนช่วยแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้ทีนะครับเพราะว่าตัวฟ้องเองก็โดนด่าเยอะอยู่เหมือนกันว่า เอ่อเข้าไปหาแสงหาผลประโยชน์กับน้องอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าเออฟ้องไม่ได้ดูแลน้องแล้วนะครับเพราะว่า ขออนุญาต save save ใจตัวเองก่อนในช่วงนี้นะครับแล้วก็ เอ่อเพราะว่าเวลามันอยู่สนิทกันมากเกินไปมันอาจจะรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยครับก็ดูแลน้องได้ถึงฝันฟ้องสอนไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับก็คือเรื่องคลิปวิดีโอการตัดต่อเรื่องการพากย์เสียงแล้วก็เรื่อง scope การรับงานทั้งหมดแล้วก็ฟ้องก็สร้างเพจให้น้องด้วยดูแลช่องให้น้องทั้งหมด ฟ้องว่ามันก็ถึงเวลาเหมาะสมแล้วนะครับที่เอ่อน้องจะต้องดูแลตัวเองแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะฟ้องก็ยัง โทรคุยกันตลอดเวลาว่าเออหนูคลิปแบบนี้ต้องถ่ายแบบนี้นะลูกคลิปแบบนี้ถ่ายแบบนี้น้องก็ยังโทรปรึกษาฟ้องตลอดเวลาเพราะหลังบ้านเราเคลียร์กันแล้วแต่ว่าเหมือนโลกโซเชียลและโลกออนไลน์มันยังไม่จบนะครับก็ ฝากแชร์แล้วก็ฝากอัปเดตคลิปนี้ด้วยนะครับว่า เออเราจบกันแล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ได้มีการพูด เอ่อ <coughs> เรื่อง เรื่องนี้แล้วแต่ว่าเหมือนก็เวลาทุกครั้งที่ไลฟ์ <coughs> ทุกครั้งที่ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ แม้การไลฟ์สดหรือว่าฟ้องไลฟ์สดก็ยังจะมีคำถามพวกนี้อยู่ก็ เราก็พยายามเลี่ยงที่จะตอบคำถามแต่พอไม่ตอบคำถามปุ๊บมันก็เหมือน เอ่อยังไม่เคลียร์กันหรอนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนก็เพิ่งจะเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับวิวข้างหลังสวยมากเอาให้ดู นี่นะครับวิวข้างหลังสวยมากๆเลยนะครับถ้ายังไงก็มีความสุขมากๆนะครับ
มงกุฎจากพี่แกนค่ะ
มอบมงแล้วค่ะแม่
เขาเป็นนางงามมิตรภาพ
โอปอมา
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews